ยุงกัดขา ยุง ยุงหลายแฮง
ยับไป นอน
เต็มเฟซเลย
อืม
สินอนจั่งใด
นอนไปยับไปเมื่อ
มื้อนี้วันอิหยัง
วันหยัง
มื้อนี้วันอิหยัง
วันพุธ
วันพุธ วันอิหยังอีกบัดนี้
วันที่ เท่าไหร่ วันที่8
วันที่8 เดือนหยังอันนี้
อืม เดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกา
อืม
เป็นมื้อหยังวันนี้
วันพุธ
วันหยัง ฮู้อยู่ว่าวันพุธ จำบ่ได้อีหลีบ่
วันเกิด
วันเกิด เห็นบ่เนี่ยอุตส่าห์เว้าอยู่เนี่ยว่าเขาอวยพรเต็มเฟซอยู่เนี่ย
โอ้
ลืมอีหยังอยู่บ่คือจังว่ามีแนวสิให้ มีแนวสิให้อยู่บ่
อืม
ถ่าอยู่นี่จนบ่นอนนี่ สิ6 ทุ่มละ ว้า ของแท้อยู่บ่
เที่ยแล้วเนาะ
ซ่องซื่อๆ
นะ ระดับนี้
อ๋อบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัล มาแล้ว
อืม
มาแล้วมาแล้วตรงไหนแบบนี้
ต้อง2 บาทเลย
ทองเยอะบาท
10 บาทเลย
แบบนี้
อืม
โมแมนเจ็ดใหญ่ๆโมแมนทองแบบนี้ กระทองอยู่แต่โมแมนแบบนี้ โอ้ ตัวตลอดบ่เคยได้จักเทื่อ
อืม นี่เด้
ฮะ อีหลีว่ะ
อืม
ปลอมอีกเนี่ย
อืม
อีหลีบ่
ดี
โอ้
อ๋อ
นะ ห้องแผลบ่
อืม
เดี๋ยวมือจะเอาไปขายลองมือ
โอ้ยอย่าเฝ้าขาย
เอาต้องพิสูจน์อีหยังเนี่ย
มีท่อง ท่องอีกขวดหนึ่ง
เออ
นี่ก็ท่องอีกขวดหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยขนาดแท้
เอาไปอีกหนึ่งขวด
ที่บอกของขวัญวันเกิด
อืม
หนึ่งกระทอง เงินเอามาแต่ใส่นี่
เงินเก็บไง
บาทจนเต็มจนหล้นจะเหรียญบาท เอ
เออ
อหนักเลย ให้ดีอยู่บ่เนี่ย
ให้เลย
ว่านี่ทองนี่ไหม ให้ดีมัน
คันบ่เอากลับมาเหรอ
โอ้ยจะไปเงินจะไปขาย จะได้หูว่าทองแท้หรือทองปลอม ตัว
อืม
แขนสูงนี่เด้นี่ของแท้นี่ทอง10 บาทนี่
อืม
ยี่ดี
อืม ให้เบิดนั่นล่ะ
นี่ เด้อ เดี๋ยวก็รู้กันว่าแท้หรือปลอม เค้กเด้เค้ก
เค้กบ่มี
เค้กบ่มี โอ้ย ขอบคุณนะคะ
Happy birthday อีกอู้ ได้ทั้งเงินทั้งทองโอ้โพดแฮงแล้ว
เงินทั้งเงินทั้งทองวันนี้นะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย จัดหนักแห้งปีนี้
เออ
จัดหนักแห้ง
ได้ทั้งเงินทั้งทอง
ทั้งเงินทั้งทองนี่ ทอง10 บาท ของแท้ ทอง10 บาทให้อีกขวดหนึง
มี มีอีก
เออนี่อีก
โอ้โห
แต่สอนค่ะ
Happy birthday
ขอบคุณค่ะ นะจดเดอร์นี่ห้องก็อาบน้ำ
แค่นี้แหละพี่น้อง ยาก